หายยัง
เอาแล้วครับ
สวัสดีครับบาร์คู่เดี่ยวพกพานะครับวันนี้อยู่กับดึงข้อ อี พี สองนะครับเราจะมาเพิ่ม weight เพิ่มน้ำหนักนะครับของท่าดึงข้อ อี พี หนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเราทวนสำหรับท่าดึงข้อ อี พี หนึ่งก่อนนะครับ ให้เราท่าดึงข้อ อี พี หนึ่งก็คือนั่งเท้าแตะบาร์นะครับดึงข้อก็จะประมาณนี้ก็คือเท้าแตะบาร์ออกแรงเกร็งดึงข้อนะครับค้างไว้แบบนี้นะครับแล้วก็นับหนึ่ง สอง สามก็คือนับลมหายใจตัวเราเองนะครับแต่ทีนี้วิธีการเพิ่ม weight เพิ่มน้ำหนักของมันนะครับเราจะเอามาแนะนำประมาณสองแบบนะครับก็คือแบบแรกการฝึกดึงข้อเกร็งค้างนะครับแต่รอบนี้นะครับเราจะไม่ใช้สองขานะครับในการช่วยออกแรงเราจะยกขาหนึ่งข้างนะครับแบบนี้นะครับเกร็งค้างไว้ แล้วก็นับลมหายใจสิบนับนะครับเดี๋ยวเราให้น้องๆมาทำสลับกันกับ step ที่สองนะครับในการเพิ่ม weight เพิ่มน้ำหนักก็คือออกแรงเกร็งขานะครับก็คือเท้าแตะพื้นเหมือนเดิมเลยเพียงแต่ว่า ดึงขึ้นแล้วลงแบบนี้นะครับเวลาลงตูด
แบงค์เล่นด้วยแบงค์
ตูดของเราหรือว่าก้นของเราแหมเรียกซะตูดเลยก้นของเรานะครับจะแตะพื้นเฉยๆนะครับแล้วก็ดึงขึ้นแบบนี้ อ่าใช้ขาช่วยออกแรงนะครับแบบนี้สิบครั้งโอเคก็เดี๋ยวเราให้น้องๆนะครับมาสาธิตกันให้ดูนะครับสำหรับ step ดึงข้อนะครับ อี พี สองโอเคคนแรกพี่เล็ก พี่เล็กมาก่อนเลย โอเคสำหรับคนที่มีพื้นฐานกล้ามเนื้อแล้วนะครับผมอาจจะให้ใช้ขาเดียวแล้วก็ดึงขึ้นเลยเป็นการรวมของสอง weight สองน้ำหนักของท่านี้ ก็คือดึงขึ้นแล้วก็ใช้ขาเดียวช่วย
เนี่ยนะ
ใช่ครับ ใช้ปลายเท้าแตะๆเลยนั่นแหละสิบครั้ง ถึงแตะพื้นนั่นแหละไปเลย ออกแรงขาน้อยๆนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าขาลอยสี่ครั้ง ขาลอยนะ เฮ้ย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 โอเคพอครับคนต่อไปครับแอดมินแบงค์มาแอดมินแบงค์เร็ว เร็ววี่ ถ่ายคลิปอยู่ เร็วเร็ว
เอาด้วย
ไขว้ขาไขว้ขา ไขว้ขาเออดึง ดึงขึ้นเร็ว เออไปขึ้นในสูที่ครั้งเลยบ้าหนึ่งแล้วสอง สาม
ถามด้วยไหม
สี่เอาบาร์ตรงนั้นน่ะ ห้าดีออกแรงเก่งมาด้วยหก เจ็ด
ได้ได้
แปด เก้าอันนี้เป็น weight ที่สองนะครับจะหนักกว่า weight เกร็งค้างขาเดียวนะครับสิบโอเคครบสิบแล้วพอเลยมาสายแข็งไปคนนึงก่อนเคลียร์สายแข็งมาทั้งหมดก่อน
แบงค์อกแดง เอาแบบขาลอยคู่
เอาเลยขาลอยคู่ก็ได้ เฮ้ยเอาขาเดียวดีกว่าเฮียเดี๋ยวเขามันเขาหาว่าไม่เป็นมือใหม่ เอาไปดึงขึ้นหลังตรงหลังตรงไม่ใช่ดึง front เออ สอง สาม
ใครวะหลังหลังตรงอยู่หลังตรง
สี่ ห้า คนที่แข็งแรงแล้วนะครับพยายามออกแรงขาน้อยๆนะไปหก ไปไปสิบที
นี่อยู่นี่
เจ็ด
พี่บิว
แปด เก้า สิบโอเค มาดูมาดู เดี๋ยวเราไล่ step นะครับไปเรื่อยๆเดี๋ยวมือใหม่ก็จะอยู่ช่วงท้ายๆนะครับ ขาเดียวดึงข้อ
จะปล่อยสุดแขน
ประตูขาเดียวดึงข้อ
ตูด
ไปเลย หนึ่งไม่มีใครดึงคว่ำหมดเลย
อืม
สอง
ไม่รู้
สามตูดแตะพื้นนะครับ
เล็ก
สี่ ห้าดี
อ้าว มาแล้ว
ไปอีกไปอีกไปอีกหกสิบที แรงเริ่มหมดแรงเริ่มมองหน้าเจ็ดอีกสามที อีกสองที ดี
ไหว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 
อีกทีเดียว ทีเดียว ขาลอยโชว์ไอ้เหี้ย มาพี่มา อ่าน้ำพริกนี่สำหรับมือใหม่นะครับ ก็เป็นดึงเกงค้าง
หนักเยอะก็ฝึกตามได้
ดึงเกงค้าง เราดึงข้อได้บ้างแล้วนะ ได้นิดหน่อยน่าจะประมาณเกงค้างขาเดียวจะทำได้เอาดึงเกงค้างสองขาก่อน ดึงเกงค้างสองขาก่อนไขว้เออนั่นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจับฝั่งนี้
ได้ยังไงก็ได้ คือจับแบบคว่ำมือจะออกแรงเยอะกว่าไง ค้างเลยค้างเลย
เดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวป้าซื้อขนมให้
ค้างเออแล้วก็ปล่อยขาหนึ่งข้าง
พี่แป๊บซี่แป๊บซี่ไป
หนึ่งสองค้างค้างไม่ต้องดึงสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะแปด เก้าอ๋อสิบโอเค แต่พี่ก็ไม่รู้เมื่อกี้พี่โดนแบงค์มันเรียกไงมาตังมา ตังของแม่งเอ้ยแล้วทำไมตั้งนานไม่แกล้งวะมาแกล้งตอนเนี้ย กูอ่านหน้าตังแล้วกูรู้เลย กูแม่งเล่นกูแน่เหมือนเดิมนะมึงจะยอมน้องพริกวะล่ะมึงจะสองขาวะล่ะ อ่ะไป ขาขึ้นนี้ขึ้นนี้สูงสูงเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพื้นฐานอยู่พื้นฐานอยู่ขาเดียวขาเดียวโชว์โหดกันตลอดไปดึง หนึ่ง
ค้าง
ขาค้างสอง
ค้างค้าง
สาม สี่ ห้า
เหี้ยนะ
หก เจ็ด แปดเฮ้ยเวลาทำห้ามหัวเราะเก้า
เจ็บนี่หว่า เฮ้ยขาขึ้นนี่
โอเค ไม่แต่นี่มึงอยากจะด่ากูมึงอยากจะด่าไม่ได้ไอ้เชี่ยคือแรงมันหมดก่อนพลิกมาพลิกเรา พลิกมึงแล้ว
โมพี่โมโมโม
เออ ไอ้แตงโมมึงสองขาเลย ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
มองหน้า เล่นเลยเล่นเลย
นั่งก่อนนั่งก่อนดึงหลังตรงไม่ใช่ดึง front ไม่ใช่ดึง front คือท่าดึงข้ออ่ะไป
โดนนะ โดนนะห้ามวิ่งเกาะถนนนะรถชนนะ
หนึ่งอันนี้ดึงคว่ำมือนะครับคนสุดท้ายสอง สาม
หลังตรงนี่
สี่ตูดแตะพื้น ห้า
สุด เออ
เออนั่นแหละแล้วดึงหกเออ เจ็ด
มานี่ไม่กอดตาเลย
แปด
อย่าวิ่งเลย
เก้า สิบโอเค โอเคก็นี่นะครับเป็นทั้งหมดนะครับในการฝึกเพิ่ม weight เพิ่มน้ำหนักของขั้นพื้นฐานนะครับผมขอทวนอีกรอบนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ เลเวลแรกนะครับหรือ อี พี หนึ่งอ่ะก็จะดึงประมาณนี้นะครับก็คือดึงข้อเกร็งค้างไว้หลังตรงๆนะอย่าไปดึงแบบนี้นะครับดึงให้หลังตรงๆนะครับเพราะเราต้องการเกร็งหลังนะครับแล้วก็ weight เพิ่มน้ำหนักของ อี พี สองนะครับก็จะมีสองท่าสำหรับท่าแรกก็คือดึงขึ้นยกขาหนึ่งข้างเกร็งค้างไว้นะครับแล้วก็ step ที่สองนะครับก็คือดึงขึ้นขึ้นลงแบบนี้เลยขาจะชิดกันก็ได้หรือว่าขาหนึ่งข้างแบบนี้ก็ได้นะ เป็นท่าฝึกเพิ่ม weight เพิ่มน้ำหนักของ อี พี สองนะครับยังไงก็ลองไปติดตามมาด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ไหนอะพี่